ก็ตอนนี้มาถึง หาดจอมทองแล้วนะครับ อันนั้นจะเป็นรถส่งอาหารนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นแกร็บหรือว่าฟู้ดแพนด้า หาดจอมทองเหลืออีก1 กิโล ก็ดูบรรยากาศตรงนี้เป็นป่าเป็นเขา ทางเข้ามาก็ค่อนข้างดี ถ้ามีรถสวนก็ต้อง ชะลอรถกันนิดนึงเพราะว่าทางแคบ เป็นทางจำเพาะแล้วก็ไม่มีไหลทาง แต่วิ่งสวนกันได้แต่ช่วงโค้งช่วงอะไรก็ต้องชะลอความเร็ว ก็เหลืออีก1 กิโลจะถึงหาดจอมทอง ซึ่งอยู่ในเขต อำเภอคอนบุรีนะครับที่เขื่อนมูลบน ทางคดๆโค้งๆนิดๆ นี่ตอนนี้ถึงป้ายนะครับป้ายก้อนหินเบ้อเร่อเลยเขียนว่าหาดจอมทองครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย บรรยากาศร่มรื่นครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดหลายวันครับ ก็เลยพาแม่บ้านออกมาเที่ยวพักผ่อน นี่ตอนนี้เรา มองเห็นแล้วนะครับ มองเห็น เขื่อนมูลบน
โอ้ my god.
โอ้นี่จะเห็น มีแพมีกระชังด้วยครับ อันนี้หยุดตรวจ ไหมจุดโอ้
กระจกลงมา
อ๋อครับ
นั่นขับรถลงไปนะ
ก็เข้ามาถึงก็จะมีจุดคัดกรองอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นจุดคัดกรองนะครับ ตอนนี้มาก็เหมือนยังไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ครับ คนยังไม่เยอะ
โอ้ท่าดู
ก็ตอนนี้มาถึง หาดจอมทองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ หาดจอมทองนี่ก็อยู่ที่เขื่อนมูลบนนะครับ บริเวณนั้นก็จะเป็นสันเขื่อน ตอนนี้เขื่อนก็กว้างอยู่นะครับ
อ๋อ
ถ้าเองไปนั่ง
เองก็ต้องเสียตังค์ซื้อของเขาใช่ไหม
ก็คือเป็น คล้ายๆเหมือนแบบจุด ขายของอย่างอันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยครัวตีอะไรนี่แหละ เสร็จแล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะนั่งกินกันหรือเปล่าเพราะว่าจะมาดูบรรยากาศเพราะว่าวันนี้ อาจจะมานั่งพักผ่อนกันสักครู่นึงนะครับ แล้วก็อาจจะเดินทาง ไปดูแหล่งท่องเที่ยวจุดอื่นๆด้วยนะครับ ก็บริเวณชายหาดก็จะเต็มไปด้วย ร่มแล้วก็โต๊ะนะครับ แต่ก็เดี๋ยวดูก่อนครับว่า จะกินอะไรไหมเพราะว่าเพิ่งกินข้าวเช้ามายังไม่หิวอะไรเลย ก็เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นยังไงครับ มาเที่ยวสนุกไหม
ยัง
ก็ยังไม่รู้ว่า จะยังไง เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อน ก็เพิ่งเคยมาแหละครั้งแรก แต่ว่ามันก็มีมานานแล้วแหละบริเวณเนี้ย แต่ว่าอาศัย มาเที่ยวช่วงวันหยุด เพราะเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีเวลามาครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีร่มนะมีร่มมีโต๊ะ อยู่ริมชายหาด
ไม่รู้เรื่อง ตอบไปก่อน
ขอพูดตัวอย่างนั้น
อันนั้นจะเป็นรถส่งอาหารนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นแก๊ปหรือว่าฟู้ดแพนด้าตอนนี้ก็มาส่งเอาอาหารมาส่งให้กับคนที่มาเที่ยวนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าที่นี่มีเมนูอะไรเด็ดมั่งครับ แล้วก็จะมีนะค่าเก้าอี้ค่าอะไรนะ คนละ20 บาทครับ เวลามาเที่ยวที่นี่
โอ้โห น่ารู้
แถวบรรยากาศตรงนี้นานั่งกับตรงนั้นนะ
ยังลงน้ำไม่ได้ใช่ไหม
ยังดูคนสักวันหรือ
ก็คนมาเล่นน้ำก็เยอะพอสมควรครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวหลายวันนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะ มาหาท่องเที่ยวพักผ่อน
แค่ไปลงเดินเดินดูหนู
ลงเดินเดิน
เออ
แล้วแต่
มาแค่ลงเดินๆก็พอแล้วลูกเพราะว่ามีคนเล่นเยอะ
นั่งแป๊บเดียวจะเป็นไร
นี่ตรงนี้ก็มีเรือจอดอยู่ด้วย
ขอลงไปเดินเลยแล้วกัน
ไม่ต้องมาเปียกนะ
โอ้ยแล้วตรงแค่แค่น้ำไม่เป็น
น่าเสียดายนะครับว่าถ้าโต๊ะขยับขึ้นมาอีกสักหน่อยนี่ ก็จะมีชายหาดให้เดินนะครับ ถึงแม้มันอาจจะไม่เหมือนทะเลเท่าไหร่แต่ว่ามันก็
หนูอยากลงไปเล่นนะ
มันไม่มีที่เดินครับ
จะนั่งไหมล่ะ
นี่ ก็ไหนๆก็มาแล้วจะนั่งตรงไหนดี
เพราะว่าเองไปจอดตรงนั้นเองมานั่งตรงนี้เขาจะว่ายังไงกัน
ฮะ
หึ
เราจะไปนั่งตรงไหนดีล่ะ
ที่จะไปนั่งทางเดิน
ไปนั่งทางเดิมก็ได้
ว่าทางเดิมคนไม่เยอะนะคนทางเดิมคนไม่เยอะ
ใช่ บริเวณนี้คนเยอะ ก็เดี๋ยวจะลองไปนั่งบริเวณนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถามดูว่า
ที่เล่นน้ำคนเดียว
มันสแกนจ่ายได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ ไม่ได้เอาเงินสดมาครับเอาแต่เงินแห้งมา ก็เดี๋ยวจะไปลองนั่งแล้วก็อาจจะนั่งดื่มนั่งกินอะไรสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่จะ ไปเที่ยวต่อที่บริเวณอื่น ก็เดี๋ยวจะลองเสิร์ชหาดูว่ามีที่เที่ยวบริเวณไหนมั่ง ก็คือเดี๋ยวตอนนี้อาจจะไปนั่งแล้วก็อาจจะ หาอะไรมานั่งกินเล่นๆเอาบรรยากาศนะพอได้เป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เผื่อจะได้ มีข้อมูลอะไรให้เพื่อนๆคนที่ อยากจะมาเที่ยวที่ใกล้ๆบ้านนะครับไม่ไกลมาก เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันก็แพงแพง เดี๋ยวคุณพี่เดี๋ยวผมขอสอบถามข้อมูลเนี่ยอย่างถ้าเราจะนั่งเนี่ยเราจะเสียค่าบริการอะไรยังไง
ค่ะเก้าอี้คนละ20ค่ะ
คนละ20 บาท
แค่นั้นค่ะ
ถ้ามา3คนก็คือ60
ค่ะ ห้องน้ำฟรีอะไรฟรี
ห้องน้ำฟรี เด็กน้อยไม่คิด <laughs> เอาแล้วยังสั่งอาหารว่าอาหารที่นี่เราขายราคาปกติหรือว่า
ถูกค่ะ ไม่แพงค่ะ ไม่แพงเหมือนร้านอื่น
ไม่แพงใช่ไหม
ร้านอื่นจะต้มยำ180
แล้วอย่างพวกผัดหมี่ตำบักหุ่งอะไรประมาณนี้ประมาณ 40 บาท
ปลาก็จะ 300 มีค่ะ 40 บาท เดี๋ยวเอาเมนูไปให้ดูนะคะ
งั้น ครับผม ก็เดี๋ยวมาสอบถามนะครับการใช้พื้นที่บริเวณหาดจอมทองนะครับตอนนี้
มีรับ ค่ะร้านตีอกนะคะ
ถ้า เข้าไปนั่งโต๊ะก็จะคิดบริการท่านละ20 บาทนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่อาหารก็ไม่ค่อยชาร์จนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้สอบถามแล้วราคาก็ไม่แตกต่างจากข้างนอกเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูเมนูนะครับแล้วก็จะสั่งของมากิน
แค่อะไรนะคะ
ถ้านั่งสั่งอาหารตอนนี้มีสแกนจ่ายโอนจ่ายได้ไหมครับ
มีค่ะโอนได้
โอเคครับคือตอนนี้ ใครที่ว่าเอาเงินสดมาไม่เยอะนะครับตอนนี้ก็สามารถสแกนจ่ายโอนจ่ายได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง ไปหาโต๊ะนั่งแล้วก็ สั่งของมากินครับมาดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง อาหารที่นี่อร่อยไหม ตอนนี้ เลือกโต๊ะได้หรือยัง โอ้นะตรงไหนก็ได้เอาตรงนี้ก็ได้เนี่ยโต๊ะสะอาดหน่อย
แล้วเมนูอะไร
ก็เดี๋ยวเขาเอาเมนูมาให้
อ๋อ อุ้ย
ก็บริเวณนี้น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ จะเล่นเหรอ ก็ตอนนี้อันนี้เป็นเมนูอาหารนะครับที่เขาขายบริเวณนี้นะ ก็จะมีต้มยำเมนู
หรือจะเอาอะไร
ข้าวผัดไหม
ปลา
ข้าวผัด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 
ก็เดี๋ยว พวกเพิ่งกินข้าวเช้ามาเอางี้จะเอาตำอะไร ปูปลาร้าตำแตง
เอาแล้วแต่เจ้าของ
กินอะไรมันยังไม่หิวอ่ะกินขนมจีนไหมล่ะ
อืม
ก็เอาขนมจีนกับ ตำปลาร้ามาแล้วกันครับ
ขนมจีนกับตำปูปลาร้าใช่ไหม
ครับ
หรือเอาข้าวผัดเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนนายแล้วก็น้ำ
น้ำไข่ชุดเท่าไหร่อ่ะ
เป๊ปซี่ขวดละ40 บาทครับกับโค้กเป็นขวดใหญ่ น้ำเปล่าขวดละ20ขวดใหญ่ครับ
ก็เอาโค้กมาขวดหนึ่งแล้วก็น้ำแข็ง แค่นั้นแหละ ก็รสชาติกลางๆครับถือว่าโอเค
หอย
ก็ ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศก็เลยดูไม่ค่อยน่าเล่นน้ำเท่าไหร่ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เด็กๆไปทางไหนก็ชอบเล่นแหละน้ำ อากาศยังไงก็เล่นได้
มันกิน เอา
ก็ไม่ค่อยหิวกันเท่าไหร่ แต่ว่าก็เกือบหมด เดี๋ยวนะโลก เรายังมีแผนไปทางอื่นต่ออีก
กรุงไทยครับ
ก็ค่าบริการ ทั้งโต๊ะทั้งอาหาร กินน้ำ
679
แล้วก็น้ำแข็งก็
15 3 ตัว
เท่าไหร่นะ 240ใช่ไหม
866
866
ครับ
ก็240
240
ฮะ ไม่ใช่ลูกมันอยู่คนละที่กัน ก็ลำลาบรรยากาศที่ หาดจอมทองนะครับ หาดจอมทองอยู่ที่เขื่อนมูลบนนะครับอำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแต่ก็ ท่านไหนที่มาแล้วมีเด็กๆเล่นน้ำครับที่นี่ก็จะมีห้องอาบน้ำนะครับ ก็จะเสียค่าบริการครับ ห้องอาบน้ำ10 บาท พอง เดี๋ยวถามเอ้ยนายมีห้องอาบน้ำไหม อันนี้เข้าฟรีใช่ไหม โอเค ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นของร้านที่เรามาอุดหนุนนะครับเขาบอกว่าห้องน้ำฟรีครับ ก็คือไม่เสียตังค์ก็เดี๋ยว ไปอาบน้ำได้เลย เพราะว่าพอดีเรามาอุดหนุนที่ร้านนะครับแล้วก็มีบริการห้องน้ำให้ฟรีนะครับที่นี่ ก็ใครพาเด็กมาเล่นน้ำอาบน้ำก็มาอาบน้ำครับ ก็ร้านนี้ครับที่มาอุดหนุน ก็ทำอาหารอร่อยครับที่นี่
ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่จุดที่จะขึ้นไป บนภูจอมทองนะครับ ด้านนี้เป็นบันไดขึ้น ก็บริเวณนี้ก็จะมีหลายจุดนะครับ ตอนนี้ลูกวิ่งมาบอกว่ามีบ่อน้ำทิพย์ด้วย ซึ่งข้างบนเนี่ย ก็จะมีบ่อน้ำทิพย์นะครับ อย่าฮอกอย่าฮอก